ครบ1สัปดาห์ อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนรอก็คือผลการชั่งน้ำหนักของตุลา ข่าวดีของตุลาเนี่ยมีมาให้เราดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากตรวจเลือดเฮอร์ปีแล้วผลออกมาคือลบ น้องหายจากการติดเชื้อแล้ว หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเฝ้าดูแลอย่างระมัดระวัง เราเคยดูแลน้องแบบไหน เราก็ยังดูแลน้องแบบนั้น สิ่งสำคัญคือในขั้นตอนของการดูแลตุลานั้นคือไม่ให้ตุลาเขาเครียดครับ เฮอร์ปีเนี่ยเขาพร้อมเสมอครับ ถ้าช้างอยู่ในภาวะเครียด ภูมิคุ้มกันก็จะไม่แข็งแรงครับ
ร้อยอะไรครับ
128 127ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
เร็วขาหลังขึ้นมาเร็วขาหลังขึ้นมา
ขาหลังขึ้นมาเร็วลูกมา
ขาหลังขาหลัง ขาหลังขึ้นมาเร็ว เนี่ย
เรื่องน้ำหนักจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่คุณหมอต้องลุ้นเสมอครับ วันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆครับ เพราะน้ำหนักตุลาวันนี้ก็คือ
ขึ้นมาขาหลังด้วยลูก
เอา
127.7 กิโลกรัมครับ ขึ้นมาถึง 4.7 กิโล แบบนี้ก็คือแนวทางในการดูแลตุลาตอนนี้คือสมบูรณ์แบบมากๆครับ
127.9.8
หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จ พี่หมอเอิร์ฟกับพี่ต้าก็พาเด็กออกไปสูดอากาศยามเช้าครับ มาติดใจเถาวัลย์ที่ต้นโมกครับ ไม่ยอมไปไหนเอาขาไขว้ไปไขว้มา แค่นี้เลยครับ หนูเขาก็สนุกแล้วครับ
พี่แอดฮะมันเหนียวมันแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ช้างอย่างหนูยังเอาชนะเถาวัลย์ไม่ได้เลยอะครับ ต้นเล็กนิดเดียวเองแต่ทำไมมันเหนียวจัง
ตุลาเนี่ยเขาเป็นช้างที่กล้ามากนะครับทุกคน กล้าทำลายต้นไม้ กล้าดึงเถาวัลย์ ผมจะบอกว่าคนที่ถ่ายตุลาอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือหมอเอิร์ฟนั่นแหละครับ เจ้าของสถานที่ที่ตุลาอยู่ตรงนี้เลยแหละครับ
พี่แอดฮะ หนูเป็นช้างจริงทำจริงเจ็บจริงฮะ พี่หมอเอิร์ฟไม่บ่นหนูหรอกนา ถ้าหนูไม่ทำนะ เดี๋ยวพี่ๆก็ตัดหมดแหละครับ ใช่ไหมครับ พี่หมอเอิร์ฟครับ หนูหวังดีกับพี่ๆเขาครับ จะได้ช่วยผ่อนแรงในการทำงานของพี่ๆเขาด้วยอะครับ
เล่นจุดนี้อยู่นานเลยครับ เพลินไปหน่อยจนเด็กเนี่ยเริ่มจะง่วงครับ เดี๋ยวพี่เตยกับหมอเจี๊ยบก็จะมาครับ ก็เลยพาเด็กเดินมาที่คอกเล็กครับ เพื่อรอพี่เตยกับหมอเจี๊ยบครับ เรามาดูอาการเด็กยืนแบบเหงาๆทำมิวสิกกันดีกว่า จริงๆแล้วอาการมาครับ นั่นก็คืออาการง่วงครับ กับความพยายามเพื่อเอาชนะความง่วงให้ได้ เขาฝืนสุดๆอยู่ครับ ตุลาครับ จงฝืนต่อไปนะ อย่ายอมแพ้ เดี๋ยวเสียเหลี่ยมพี่เตยจะแซวหนูเอาได้
พี่แอดครับ สบายใจได้ ช้างอย่างหนูไม่เสียเชิงชายแน่นอนครับ
ตุลาครับ พี่ถามจริงๆนะ หนูไหวจริงเหรอ พี่อะคิดว่าตอนนี้เนี่ย หนูหนักอยู่นะครับ
ไหวพี่แอดหนูยังไม่ง่วง พี่แอดเชื่อหนูเถอะนา
แม่ๆก็ดูลูกชายกันเอาเองก็แล้วกันนะครับ
ไม่ได้ง่วงนะ ไม่ได้ง่วง พักสายตาแป๊บเดียว พักสายตา จริงๆ
เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนเส้นทางตุลาจะพาเพลิน
หลังจากนั้นก็ได้เวลาสลับเวรแล้วนะครับ เตยกับพี่หมอเจี๊ยบนั่นเอง สภาพของตุลาเวลานี้นั้น จากคุณชายในสายตาของทุกคน ช่วงนี้แปลงร่างทุกวันครับ เป็นคุณชายสายมอมแมม มอมแมมอะไรได้ขนาดนั้น
ตุลาไม่มาเราจะไปเองนะครับ
พี่หมอเจี๊ยบกับพี่เตยเนี่ยเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวจะพาตุลาไปลองดูครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขนุนกำลังส่งกลิ่นหอมยั่วยวนใจมากๆ ขนุนเป็นของโปรดของช้าง ถ้าตุลาได้สัมผัสกลิ่นขนุน ตุลาจะเป็นยังไง
โอ้ตุลาหอมมากอะขนุนน่ะ ตุลาหอมมากเลยตุ
ขนุนไหม อุ้ยหอม
ลาไปดูดิ ตุลาจะกินเม็ดขนุนเหรอครับ
ตุลาไม่สนครับ เพราะว่าตุลายังเด็กกินไม่เป็น
ตุลาจะกินเม็ดขนุนแล้วครับ
โตก่อนค่อยกิน
ตุลาจะกินต้นมะม่วงแล้วครับ ตุลากลับมาสนใจขนุนอีกแล้วครับ ไปทำอะไรลูก
หลังจากนั้นเตยกับพี่หมอเจี๊ยบก็พาตุลากลับคอกครับ แต่ดูความรีบของตุลาครับ เขาจะรีบไปไหน
เขาบอกเข้าบ้านใหญ่ตุลาก็จะเข้าบ้านน้อย ตุลาไม่ธรรมดานะครับมีบ้านเล็กบ้านน้อย
โอ้โห จะเข้าทางด้านหลังบ้านครับ
บ้าคุณครับคุณครับประตูบ้านคุณอยู่ทางโน้นครับ ไปแล้วครับ
แล้วก็ฟังเสียงพี่เตยห้ามครับ
<laughs> คุณต้องเข้าประตูบ้านใหญ่ของคุณนะครับ อ้าวกลับบ้านใครบ้านมันนะครับ
ตลอดแหละพี่เตยน่ะ หนูเนี่ยจะตั้งฉายาใหม่ให้พี่เตยบ้างแล้วนะ เจ้าพ่อจอมห้าม เจ้าแม่ขาวีน บ่นได้ทั้งวันจริงๆเลยพี่เตยเนี่ย
ไม่สนแล้วเว้ยไม่สนแล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้วเฮ้ยช่างละช่างละ เด็กไม่รู้จักบ้าน แล้วเข้าประตูไม่ถูกแล้วโอ้
เขาเดินสะบัดหัวออกมาเลยครับ
เอาแล้ว
เพราะว่าโดนห้าม พอมาถึงทางเข้าของตัวเองเนี่ย ทำเป็นเข้าไม่ถูกครับ ดูครับ เนียนแค่ไหน เข้าประตูบ้านตัวเองไม่เป็น จนสุดท้ายคนที่ห้ามตุลานั่นแหละครับ
น้องประตูอยู่ทางนี้ครับ
ไปจัดการเปิดประตูรั้วให้อีกชั้นหนึ่งครับ
น้องเข้าไม่ถูกแล้วเหรอครับ
ตุลาเนี่ยถึงจะเข้าบ้านได้
แล้วเว้ย
แม่แม่พี่พี่สามารถสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างได้นะครับ เพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำงานทันทีรอไม่ได้
เด็กตัวนี้นี่
หลังจากที่โอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ
มันจริงๆเลยนะ
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมง และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
อะไรลูกอะไรอะไรไม่ต้อง
ปิดคลิปนี้ด้วยแม่ย่า ซึ่งเป็นแฟนคลับของน้องตุลานะครับ ส่งเรื่องราวน่ารักมาฝากครับ ขอบคุณครับแม่ย่าสำหรับกำลังใจที่ส่งให้ช่อง Farmsuk และทีมงาน save คน save ช้างครับ ขอบคุณครับ
ย่าคะ หันหน้าทางนี้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ กำลังทำอะไร ดูตุลา ที่เก่าเวลาใหม่นะคะ อากาศร้อนจังเลยที่แพร่ ค่อยยังชั่วหน่อยได้ดูตุลาน้อยเล่นน้ำค่อยหายคลายร้อน ค่ะเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะคะ โอ้ ค่ะขอบคุณค่ะมีคลิปน่ารักน่ารักให้ดู ดูช้างน้อยเล่นน้ำให้หายคลายร้อนเนาะ ร้อนอกร้อนใจไม่เท่าร้อนเงินละมังค่ะแม่ย่า ไม่หรอกเย็นทุกอย่างค่ะขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ จากป้าปันและย่าปลาที่แพร่ค่ะสวัสดีค่ะ